โอเค อันนี้เขาจะวิธีใส่สาธิตให้กับตัว shotgun นะคะปืนลูกซองค่ะ ที่โด่งดังนะคะ ว่ากระสุนเวลามันกระเด้งออกมาเนี่ย คือปืนลูกซองนี่ก็เหมือนกับเขาเอากระสุนเล็กๆ ใส่เข้าไปในปลอกสีแดงเนี่ยค่ะ
Only carries two.
เวลายิงแล้วมันก็จะแบบกระจายวงกว้างมากกว่า แล้วก็ยิงแล้วไม่น่าจะ คือพลาดยากมากค่ะเพื่อนๆเพราะว่ารัศมีกระจายของตัวปืนเนี่ย มันลูกซองเนี่ยมันโดนเต็มๆอ่ะก็ถึงได้มีความนิยมอย่างมากอะนะคะ
Ready?
shotgun ปืนลูกซองนะคะ
Safety.
ก็คงไม่อธิบายถึงขั้นตอนการใช้งานนะคะ อันนี้คือแค่ลักษณะรีวิวการใช้งานเฉยๆค่ะ คงไม่ถึง เห็นไหมคะเพื่อนๆมันมีความรุนแรงว่า ถ้าข้อเราไม่แข็งตัวเราไม่แข็งแรงเนี่ย มันกระเด้งกลับอ่ะปืนตบใส่ <laughs> It got some kickback, huh?
Okay.
<laughs> You gotta know what you're doing.
<laughs>
<laughs> Yeah.
This one only holds two in the chain because it's got a plug in it for hunting.
อือฮึ
They don't want more than three
เออ
rounds, one in the chamber and two to load.
เข้าใจไหมคะเพื่อนเขาใส่ได้ทีละแค่สองกระสุนแค่สอง
So
อันค่ะ
I'm going to load it.
มันเป็นฤดู
Okay, ready?
เป็นฤดูการล่าสัตว์เนาะมันมีความรุนแรงคือพอเรายิงไปเนี่ย เราจะให้สัตว์มันหยุดอ่ะ มันจะใส่ได้แค่กระสุนมันจะใส่ได้แค่สองอันเนาะก็เดี๋ยวผมจะลองดูนะคะ เพื่อนๆ
You want to shoot it once?
Yeah, I just want to try one.
Okay,
อันนี้เดี๋ยว
we'll give you one round, okay?
เหมียวจะใส่กระสุนแค่ลูกเดียวนะคะ ลองดูค่ะ
Okay, the safety's on when it's out, so you go ahead and load it.
เพราะว่า มัน อันนี้คือใส่กระสุนเรียบร้อยละเดี๋ยวเหมียว จะ
You set it up your way. I'll hand it to you here.
ลองดูเฉยๆค่ะว่ามันจะกระโดดใส่ตัวเราขนาดไหน
You push that into fire. Put it up against your shoulder and hold it tight, okay?
I know, okay.
You got to cock it. You got to load it. So push this and now pull this. Okay. Now forward.
Okay, you're ready to go.
โอ้โหหนักมากเลยเพื่อนๆแขนแทบจะไม่มีแรงอ่ะ
It's ready to go.
ยิงละ ยิ ง
Hold it tight to your shoulder. You hit it.
Yeah, oh my god โหบ่าแทบหลุดเพื่อนๆ
Now eject it.
อ่ะเดี๋ยวจะเอากระสุนออกนะคะ
Give it. There you go.
อ่ะเห็นปะคะอ่ะมันก็กระเด้งออกนะ ขอบพระคุณมากค่ะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ หัวไหล่เจ็บ โดนกระแทกด้วยปืน ก็อย่าลืมนะคะเพจเหมียว The Movie in America นะคะ ก็อันนี้แถมคลิปให้ดูค่ะว่า ตัวการใช้ปืนลูกซอง ผู้หญิงอย่างเราก็ใช้ได้แต่ว่ามันก็มีหนักนะคะ ก็สนุกดีค่ะเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะคะ ถือว่าเป็นการเรียนรู้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นฤดูล่าสัตว์เนาะเผื่อว่าจะออกไปกินไก่งวงไก่ป่าหรือว่ายิงกวาง ก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็คือต้องใช้ปืนตัวนี้ปืนลูกซองเนาะก็ขอบพระคุณมากค่ะ ไป
Yeah, on this one here, man, I got to